มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ถูกเต็มๆ 90 ล้าน สลากดิจิทัลเป๋าตัง แตกเต็มๆ 90 ล้านค่ะ พรุ่งนี้เปิดขายงวดใหม่อีก ผลรางวัลออกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นายลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะประธานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดเผยหลังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศการออกรางวัลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 121789 นะคะ นายลวรณเผยว่าสลากดิจิทัลเป๋าตังงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ออกรางวัลที่ 1 หมายเลข 121789 มีจำนวนใบที่ถูกรางวัลที่ 1 ทั้งหมด 15 ใบ 90 ล้านบาทค่ะ โดยแบ่งเป็นถูก 1 ใบจำนวน 3 คน ถูก 2 ใบจำนวน 3 คน ถูก 3 ใบจำนวน 2 คนค่ะ สำหรับสลากดิจิทัลงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 นะคะ จะเริ่มขายตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา วันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ โดยงวดนี้มีจำนวนสลากทั้งสิ้นนะคะ 15,620,000 ใบ เพิ่มขึ้นจากงวดก่อนหน้านี้ 691,000 ใบค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ